สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น Gran Turismo P4 ผมนนท์รักผู้ใหญ่เช่นเคย วันนี้เราจะมาสอบใบอนุญาตสากลระดับ A กันนะครับเราใช้จะเป็นเดี๋ยวตัวนี้เป็น Aston Martin ก็ต้องเข้าก่อน 19 วินาทีจะได้เหรียญทองแดงครับ ก็ 15 16 17 18 แล้วก็ 19 เข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อย เขาได้ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นLamborghini รู้สึกว่าน่าจะเป็น Diablo ครับแล้วจะคลิปนี้จะเป็นแบบรวบรัดกันคลิปมันประมาณ5นาทีกว่า 6 นาทีนะครับ แล้วก็ต้องเข้าเส้นชัยก่อน 27 วิแล้วตอนนี้ 16 ละ 17 18 19 20มาดูกันว่าผมจะเข้าเส้นชัยทันหรือเปล่า ผมก็เล่นหลายรอบอยู่เหมือนกันนะอันนี้ แต่ผมก็เลยตัดให้มันสั้นๆให้ผู้ชมดู คันนี้ก็จะเป็นรถ Ford Focus ที่มันเป็น Rally Car นะครับ ต้องเข้าเส้นชัยก่อน 37 วิ 37.8 แล้วก็ตรงข้างหน้าจะเป็นโค้งหักศอกนะครับ แล้วก็พยายามจะให้ชนกำแพงผมเล่นรอบนี้หลายหลายรอบมากเลย ข้างหน้าก็เป็นโค้งตัว S นะครับ ก็ต้องแบบว่าชะลอนิดนึง แล้วก็ปล่อยรถสไลด์ไปให้มัน oversteer นะครับ ข้างหน้าก็เป็นโค้งตัว S curve ที่ 2 นะครับ ข้างหน้าก็อีกประมาณ ต้องอีกประมาณ 10 วินะครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เข้าไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเฟอร์รารี่สีดำนะ <coughs> เข้าไปครับ ก็ต้องเข้าก่อน 36.900 วินาที ข้างหน้าก็เป็นU curve เนาะ U curve นี่ก็กดคันเร่งเต็มได้ ข้างหน้าก็ชะลอนิดนึงไม่ต้องแตะเบรกนะครับ ปล่อยรถไหลไป แล้วก็ข้างหน้าก็เหยียบเบรกนิดนึง แล้วก็จริงๆไม่ต้องเข้าเกียร์หนึ่งมันเป็นเครื่องนี่ เข้าเกียร์สองพอ โอเค เลข4 3 2อันนี้ก็เป็นนิสสันนะครับนิสสันคันนี้รู้สึกว่า อันนี้จะเป็นสนามเลมังนะครับ ก็เป็นคันที่ใช้สนามเลมังเนาะ เกียร์สามและเกียร์สี่อันนี้ผมได้หลายรอบมากเลย แต่ว่าอาจจะผ่านนะครับ มันก็ ระดับ สากลระดับ A มันก็ยากขึ้นเนาะต้องเล่นหลายๆรอบหน่อย ต้องให้มันมีความชำนาญนิดนึง สังเกตได้จาก Ghost ของผม ผมก็เล่นหลายรอบมาก โอเค นี่ก็จะเป็น Dodge Viper นะ Dodge Viper คันนี้ก็อยู่ในหนัง Fast and Furious ตัวภาคโตเกียวดริฟต์เนาะ เป็นแบบตอนต้นเรื่องเลยของ ไอ ของแบบคู่อริกับพระเอกนะ อีกเข้าทันบ้า21 21กว่า อันนี้ก็เป็น Alpine แล้ว Alpine คันนี้รถรุ่นเดียวกับที่ ใช้ใน การ์ตูนเรื่อง FF Ghost เนาะก็เป็นภาคต่อของ Initial D เป็นรถของ เรียกได้ว่าเป็นคู่แบบคู่กัดของพระเอกเลย แต่แบบเขาเท่อะชื่ออะไรสักอย่าง ใช่ไหม ก็อันนี้ก็เป็นเดิมๆนะ เดิม27 วิ ได้เหรียญทองกันเลยว่าเอ้ยได้เหรียญเงินกันเลยว่าอวดหน่อยเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นโตโยต้า รู้สึกว่าจะเป็น GR Supra เนาะ GR Supra ก็จะเป็นรุ่นหลัง Toyota 86 GT หลายรุ่นเลย ซึ่ง พระเอกใน FF God อะ เกือบจะใช้รุ่นนี้แล้วตอนหลังอะ เดี๋ยวไปดูได้ โอเคอันนี้คราวนี้ก็เรียกว่าเป็นรถ ยี่ห้ออะไรนะ Renault วะ อันนี้ก็ขับแบบว่า มันจะแบบ ยางมันก็เดิมๆนะมันก็จะสไลด์หน่อยรถ ต้องคุมรถดีๆเหลือแบบ19 18 17 16 15 4 3 2 1 10 9แต่นิดนึงแต่นิดนึงแต่นิดนึง5 4 3 2 1ปะนัง คันนี้ที่ใช้อยู่จะเป็น อะไรนะ Mercedes-Benz นะ Mercedes-Benz ไม่ใช่ Mercedes นะ ถ้าออกเสียงถูกๆ Mercedes-Benz อะไรสักอย่างGT อะไรนี่แหละ Mercedes-Benz GT สนามนี้ก็จะเป็นสนาม Nürburgring นะ Nürburgring ต้องเข้าก่อน1 นาที 1 วิ มาดูกันว่าผมจะได้ ถ้วยทองแดงหรือว่า ถ้วยเงินกัน โอเคตอนนี้เหลือไม่ถึง20วิละ15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เข้าไปแล้วครับ ก็ได้ทองแดงมาเนาะ ใบอนุญาตสากลระดับ A มาเขียนผิดนะ รู้สึกว่า ทีมงานเขาเขียนเป็นระดับ B จริงๆมันเป็น A ย้อนดูได้เมื่อกี้ ก็ถ้าแข่งเสร็จมันก็จะให้เป็น 86 G5 GR Group B แล้วที่คามา ถ้าแบบว่าได้ระดับทองหมดอ่ะมันก็จะได้ของที่มันดีกว่านี้ก็จะจบไปแล้วครับสำหรับ EP 4 ก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะไอ้หนุ่ม